หญิงไม่มีครอบครัวหมายความว่ายังไง อันนี้แม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
หญิงไม่มีหญิงตัวคนเดียวแม่ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว
แปลว่าเราเติบโตมาด้วยตัวเองตอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
แม่หญิงเสียไปตั้งแต่3 ขวบแล้วแม่พ่อหญิงเสียไปตั้งแต่เมื่อหญิงได้อายุ11 ปีแล้วค่ะ
อ่ะแล้วหนูอยู่มาได้ยังไงลูก
10 กว่า ตอนหนูอยู่มาได้ยังไงหรอคะหญิงไปอยู่หอพักมีคน ที่เก็บเด็กกำพร้าแบบนี้ค่ะแม่ที่อุปการะเด็กกำพร้าแบบนี้ให้หญิงไปอยู่ที่หอค่ะ
ขอบคุณที่เล่าให้ฟังครูก็เพิ่งได้ยินเรื่องราวของหญิงเหมือนกัน เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมหนูถึงสู้ชีวิต
ค่ะ
เข้าใจเลยว่าทำไมหนูถึงมุ่งมั่นทุ่มเท ในวันที่ครูบอกว่าเฮ้ยให้มองไปที่เป้าหมายที่คนที่เรารักเขาครูหญิงเขาไม่รู้ว่าเขาจะมองไปที่ใคร เพราะว่าคนที่เขารักก็ต่างไปจากเขาหมดแล้ว แต่ครูจะให้คีย์สำคัญวันนี้ ถ้าหนูนึกถึงพ่อนึกถึงแม่หนูจะรู้สึกไหมว่าพ่อแม่กำลังภูมิใจในตัวหนูมากขนาดไหนที่หนูสามารถเก่งและแกร่งมาได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะตอนนี้หญิงก็ คุยกับพ่อเนาะหญิงก็คุยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงหญิงแล้วนะตอนนี้หญิงได้มาเรียนรู้กับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับแม่ครูสิตาแล้วก็หญิงได้มีชีวิตที่ดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะหญิงจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอีกหญิงจะทำดีต่อไปแล้วก็หญิงจะเอาวิชาเนี้ยช่วยเหลือผู้คนให้เขาได้หญิงได้ดีเหมือนหญิงให้เขามีชีวิตดีเหมือนหญิงแบบนี้ค่ะแม่หญิงก็เลยสัญญากับวิญญาณของพ่อไว้ค่ะแม่ตอนนี้พ่อก็เริ่มเป็นห่วงหญิงแล้วหญิงรู้สึกได้เลย
อืม
ตอนแรกเขาก็จะเป็นห่วง ตอนนี้เขาไม่เป็นห่วงแล้วค่ะแม่หญิงคุยกับหญิงบอกเขาเราไม่ต้องเป็นห่วงหญิงแล้วหญิงเอาตัวรอดแล้วนะหญิงมีชีวิตที่ดีแล้วหญิงจะมีขึ้นรหัสมีอะไรแล้วหญิงมีเงินมีอะไรแล้วไม่ไปทะเลทลายที่ไหนอีกแล้วหญิงบอกเขาแบบนี้ค่ะแม่
จากอดีตเด็ก อยู่ในคาสิโนเงินเดือน 4,000 ชีวิตล่องลอย ไม่มีคนที่รักอยู่เคียงข้างหรือสนับสนุนเหมือนคนอื่น เธอสู้มาด้วยตัวเธอเอง เธอรักที่จะเรียนรู้และพัฒนา แม้ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเธอ เธอเป็นชาวเมียนมาเป็นไทยใหญ่นะคะ แต่เธอเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ลงมือทำโดยไม่เกี่ยงว่างานงานนั้นคืออะไร ขอให้เราไปรอดได้ แต่เมื่อเขาได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูหญิงได้พัฒนาตัวเองอย่างที่พวกเราได้ฟังเขาค่ะ เขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะทำมันได้ เขาไม่เกี่ยงว่ามันจะยากหรือลำบากอะไร เขาไม่เกี่ยงว่าเขาจะรู้ภาษาหรือไม่รู้ภาษา แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต อะไรที่ครูบอกหญิงหญิงไป ไม่เคยมีสักครั้งที่หญิงหญิงไม่ทำเลย ครูบอกเราแบบนี้ว่าเขาเป็นคนที่ ทุกคลิปของครู หญิงหญิงไปเรียนแล้วเก็บทุกคีย์ ครูรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของลูกศิษย์คนนี้นะคะ ผลลัพธ์ของเราบอกคนทางบ้านให้ชื่นใจนิดนึงเนี่ยแม้แต่ว่าพ่อแม่เราไม่อยู่อะแต่เราก็กำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อคุยกับดวงวิญญาณของพ่อกับแม่เราว่า วันนี้คุณมีอะไรคะจากการที่คุณได้ทำกับครูสิตาค่ะ
วันนี้เหรอคะหญิงมีทองที่ใส่แล้วก็มีบ้านมีที่ดินแบบเนี้ยค่ะแม่
รวมมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
10 กว่าล้านบาทแล้วมั้ง
10 กว่าล้านบาทหัวใจรัวๆให้ครูหญิงหญิงหน่อยนะคะสามารถขอดูได้นะคะว่าเงินในระบบของเขาอะไรยังไงแล้วก็เขากำลังจะมีคฤหาสน์ของตัวเอง แม้คฤหาสน์นี้จะไม่ได้มีพ่อแม่มาอยู่ด้วยแต่พ่อแม่ที่อยู่บนฟ้าจะคอยมองดูความสำเร็จของหญิงและภาคภูมิใจในความเป็นหญิงเสมอเขาเดินหน้าต่อในการทำบุญเขาเดินหน้าในการช่วยเหลือผู้คนเขารู้สึกว่าทุกคนคือครอบครัวและเขาอยากให้ทุกคนได้ใช้ช่วงเวลาที่ดีเนี้ย สร้างชีวิตเพื่อไปอยู่กับคนที่คุณรัก หญิงมีอะไรจะฝากบอกกับคนทางบ้านไหมคะ
หญิงอยากจะบอกว่า ตั้งเป้าหมายให้เราชัดเจนแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ไปต่อเท่านั้นค่ะแม่เราต้อง ดูว่า คนที่มาทำกับเราอ่ะแม่เราสำเร็จแบบไหนเราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จแบบนั้นไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับใครเราต้องทำผลลัพธ์ให้มันเยอะๆแบบนี้ค่ะแม่
หมายความว่าเราจะเป็นนักสร้างผลลัพธ์เพื่อให้คนเดินตามและประสบความสำเร็จเหมือนเราเราจะบอกวิธีการเขาส่วนเขาจะทำหรือไม่มันเรื่องของเขาแต่เราจะไม่คาดหวังจากเขา เต็มที่
ค่ะไม่คาดหวัง ค่ะเขาเอาก็เอาไม่เอาก็แล้วแต่เขาค่ะแม่เข้ามาอยู่กับเราเขาอยากประสบความสำเร็จถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วไม่อยากทำกับเราก็ไม่เป็นไรไปก็ไปเลยหญิงก็สร้างคนใหม่แค่นี้เองแม่
เยี่ยมมาก
เหมือนที่แม่